นี่นะครับ ถึงแม้ ครัวเรือนอื่นๆจะทำนาด้วยวิธีการ หว่านข้าวเป็นนาหว่านนะครับ แต่ก็ยังมีอีกทีมหนึ่งนะครับที่ ยังทำนาดำอยู่ ถึงแม้จะยากกว่าการหว่าน แต่เขาก็ยืนยันที่จะทำ นาดำ
ใส่ลูกมา เอาไป ไปเป็นเลย มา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 โกดไป กดไป
ถึงแม้การทำนาดำจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก แต่เขาก็ไม่ลดละ ยังอยากทำนาดำอยู่ นี่คือขั้นตอนของการไถเตรียมดิน นี่คือขั้นตอนการไถเตรียมดิน ถึงแม้ครอบครัวอื่นจะใช้ คูโบต้าแบบนั่งขับ แต่ที่นี่ก็ ยังใช้คูโบต้าแบบ เดินตามอยู่นะครับ นี่คือวิถีของชีวิต วิถีของโลก วิถีของผู้คนที่มีความเปลี่ยนแปลงไปตาม ยุคสมัย เปลี่ยนแปลงไปตามพลังการผลิตที่ พัฒนาและยกระดับไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังมี หลายผู้หลายคนนะครับ ที่ยังยืนหยัดทำในแบบที่ เขาถนัด อาจจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุน เป็นเรื่องของการทำนาอินทรีย์ เป็นเรื่องของการทำนาดำที่ ให้ผลผลิตดี ให้ผลผลิตสูง กว่าการทำนาหว่าน อันนี้เป็นความเชื่อนะครับผมเดี๋ยวตามดูนะครับ ตามดูวิถีของไอ้หนุ่มคูโบต้า จริงๆดินมันก็ร่วนซุยอยู่แล้วนะผมว่า แต่ก็อาจจะ การไถลงไปก็อาจจะทำให้ หญ้ามันตายนะ การไถก็ทำให้หญ้าตาย อันนี้น้ำเยอะเกินไปไหมนี่
น้ำเยอะครับวันนี้
เอาออกได้ไหม
เอาออกไม่ได้ครับเพราะ
ไม่มีที่ระบายป่ะ
มันเต็มหมดเลย
โอ้
ครับ
ทำไมถึงยังดำนาอยู่นี่
ฮะ
ทำไมเลือกวิธีดำ
ผมเอา วิธีดำมันดีกว่า
ดีกว่า
ครับดีกว่า
เหนื่อยมันเหนื่อยกว่า
เหนื่อยกว่าก็ได้เยอะกว่าครับ
ได้เยอะป่ะ
ครับ
ปีนี้จะดำข้าวพันธุ์อะไรนี่
กุสุมาสิตะกำกัญญาครับ3
สามสายพันธุ์
ครับผม
ผสมกันเลยป่ะ
ไม่ผสมครับ
แปลงนี้ดำอะไรนี่
นี่น่าจะกำกัญญาครับ
กำกันยา
ครับผม
ดำเอาไปแปรรูปขายป่ะ
แต่รูปครับ
อ๋อ สี
กำลังติดตลาดครับ
กำลังติดตลาด
ครับ
ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ปีที่ผ่านมา
ขายดี
10,000ครับได้ประมาณ10,000 บาท
10,000กี่ไร่อ่ะ
ไม่ถึงไร่ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับนี่คือ
ประมาณ
เจ้าของแปลงเนาะ
งานกว่าครับผม
โอ้สุดยอด
ครับ
นี่ครับประมาณ1ไร่เขาสามารถทำรายได้ได้ถึง 10,000 บาท เพราะว่าไม่ได้ขายให้กับโรงสี แต่ขายให้กับ การแปรรูปขายกับตลาดต่างๆในชุมชน
ตรงนี้ลึกมากเลย
ขายออนไลน์บ้าง สูบไปนู่นดิ
เดี๋ยวดำเป็นก่อนจะสูบออก
กล้ามันสูงไหม ไหนขอดูกล้าหน่อยมันสูงไหม นี่น้ำค่อนข้างลึกนะครับ ก็น่าจะดำสนุก นี่คือกล้าที่เขาเตรียมไว้นะครับ อัน
นี่ครับ
นี้กล้าอะไรนี่พันธุ์อะไร
อันนี้กำกัญญาครับ
กำกันยา
ครับ
ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวครับ
เหรอ มันมีรสชาติยังไงครับกำกันยานี่
รสชาติหอมครับ
หอม
นุ่มครับ
หอมนุ่ม
ครับอร่อย
อร่อย
ครับผม
ติดตลาด
ติดตลาดแล้วครับ
โอ้
ถึงกรุงเทพครับส่งถึงกรุงเทพ
ส่งถึงกรุงเทพเลย
ครับผม
โอ้สุดยอดครับ นี่นะครับ
ตรงนี้ลึกมากเลย
ไอ้หนุ่มคูโบต้า ชายหนุ่ม ร่างกายกำยำนะครับนี่ให้ดูรอยสัก เสือเพ่น <laughs> ส่วนฝั่งนี้เป็นโคกหนองนานะครับนี่ครับเป็นคลอง นะครับก็เลี้ยงปลา คลองเลี้ยงปลาโอ้เอา ดูครับวิถีไอ้หนุ่มคูโบต้า คูโบต้าน้อยนะครับใช้แป๊บเดียวเอง นี่ครับวิถีของผู้คนนะครับก็ ความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยอาจจะทำให้เราง่ายขึ้นนะครับแต่ว่า วิถีการผลิตเราก็เลือกได้แปลงนี้เขาเลือกที่จะทำ นาดำเพราะเขาเชื่อว่า นาดำจะทำให้ เขาได้ต้นทุนที่มากขึ้น
ประหยัดต้นทุนด้วย
นะครับ ประหยัดปะ
นะ
ประหยัดยังไงครับ
ประหยัดต้นทุนเยอะครับ
อ๋อใส่ปุ๋ยไหมนี่
ไม่ใส่ครับ
ข้าวอินทรีย์ป่ะ
ข้าวอินทรีย์ครับ
อินทรีย์ 100%
100% ครับ
แล้วใส่อะไรบ้าง
ฉีดน้ำหมัก
น้ำหมักชีวภาพ
น้ำหมักพันปีครับได้มาจากอาจารย์ตุลางครับ
อาจารย์ตุลาง
ครับผม
เป็นยังไงน้ำหมักพันปีมันหมักจากอะไร
ฮะ มีกล้วยมี ไอ้แกบ น้ำตาลครับ ครับ แค่นั้น
หมักไว้นานแล้ว
ครับ
ได้ผลดีเนาะ
เป็นปีครับเป็นปีหมักเป็นปี
ได้ผลดีไหม
ได้ผลดีครับแต่กอ ครับ
ปีนี้น่าจะ
ครับ
ได้ผลผลิตดีขึ้นนี่ก็ดำเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
โอ้หลายปีแล้วครับ
ดำตลอด
ครับ
ได้หนุ่มคูโบต้ามาจากไหนเนี่ย
นะ หนุ่มคูโบต้ามาจากแถวบ้านครับ
นี่ครับผู้บ่าวไทยบ้านนะครับอีสานอินดี้ครับ หนุ่มคูโบต้านะครับขับรถคูโบต้าคันเล็ก ก็ฟังเสียงแล้วน่าจะไม่ไหวนะไหว
ไม่ไหวผมบอกว่าให้สู้ผมเลย มาแต่ต้องสู้ผมไปเลยทำน้ำ ติดแล้ว
เดี๋ยวรอชมผลงานครับว่า คนส่วนมาก ก็ นิยมทำนาหวาน แต่แปลงนี้ทำนาดำนะครับนาดำ ถือว่าเป็นคนกลุ่มน้อยแล้วนะครับ แต่เขาก็คงมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับว่า นาดำนั้นจะช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต และยิ่งเขาทำแบบ นาอินทรีย์ด้วยแล้วนะครับ ก็จะดีต่อสุขภาพนะครับแปลงนี้อยู่ที่สวนซูนแซมซายห่มดินชุ่มดาว บ้านรงระ นะครับก็ ดำเนินวิถีการผลิตแบบอินทรีย์มาหลายปีนะทำนาอินทรีย์ เอาละครับเดี๋ยวให้ชมเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปเตรียมแปลงดำนา โดยไอ้หนุ่มโคโบต้า สวนโฮมเรียนชุ่มดาวบ้านรงระครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ